สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันนะครับออกเวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับเอาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ วันนี้อยากอยากอยากจะใช้ปากกาเขียน อยากจะใช้ปากกาเขียนนะครับ เด่นนะครับ หก เจ็ดแปดนะครับ เน้นที่ หกกับเจ็ดนะ กับเจ็ดนะครับ ลองแปดนะครับ หกกับเจ็ดลองแปดนะครับ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ส่วนชุดวินนะครับวิน โปรแกรมนี้ใช้ภาษาเขียนภาษาไทยไม่ได้นะแต่อันนี้ใช้ปากกาเขียนได้ วินนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสาม หกเจ็ดนะครับอ่าอ่านออกอยู่เนาะ อ่า ทางนี้ก็สายลูดสายวิ่งนะครับลูดนะ กับวิ่งนะครับ หก เจ็ดแปดนะครับ ขอเน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนะ อ่าเน้นที่เจ็ดนะครับตามนี้นะครับ เราก็มาดูกันทางนี้เน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนะอ่า เน้นที่เจ็ดนะครับ หกเจ็ดแปดขอเน้นที่เจ็ดนะครับเจ็ดนะ เจ็ดก็เป็นเจ็ดสองกับเจ็ดสามนะครับ หกมาหกสองหกสามนะครับ ถ้า ถ้า แปดมาก็แปดสองแปดสามนะครับแปดมาก็แปดสองแปดสามนะครับอันนี้คือชุดวินนะอันนี้อันนี้คือชุดวินนะครับชุดวินนะครับวินก็คือจับคู่กันนั่นแหละ เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่ด้วยศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับอืม อ่าไปเรื่อยๆอ่าอ่าหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่า สองสามค่ะเนี่ยสองสามสามสองสองสี่สี่สองสอง สองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสอง อ่าสามไปเรื่อยๆนะครับสาม สามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสาม แล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหก ตามนี้นะครับเนี่ยก็คือเอาหมดทุกตัวว่างั้นเถอะเนี่ยที่อยู่ในนี้นะครับอืมประมาณนี้นะครับเอาหมดทุกตัวเลยนะครับอันนี้คือเวลาชุดวินว่างั้นเถอะทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับอ่านออกไม่ออกก็ก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆทำไปนะ เดี๋ยวออกก่อนอันนี้ทำวิธีทำให้ดูเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะอันนี้วิธีทำชุดวิน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนให้ดูดีๆอ๋อมันมันไม่ไปแล้วมันหมดแล้ว อ่าเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน ลบลบออกตามนี้ มันลบยังไงก็ไม่รู้ ตามนี้นะครับอาจดไปนะครับเน้นที่รูดนะครับ รูดกับวิ่งนะ เจ็ดเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะจัดชุดไหนก็ขอให้มีเจ็ดนะครับลองหกนะหกกับเจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับ อ่าเอาพออ่านออกเขียนได้แล้วกันเนาะฟังเสียงไปด้วยอ่าเดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาอีกสิบปีเขาต้องคงโตหนังสือสวยขึ้นละอ่าอ่าให้เวลาสิบปีกันแล้วกันนะ อันนี้เพิ่งจะปีแรกอ๋อ อ่าตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ครับตามนี้เลยนะครับสวัสดีครับ